อันอะไรายขนาดนู้นลลน,นี่ค่ะโ,โน้มบอกว่าอยากจะได้กินอเมริกันกันเลยอ่ะไม่ใช่นะเลยอยากกินชาเขีลยอืออยากกินสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะเออปีนี้ได้ข่าวว่ามีโครงการอะไรเนี่ยจากของข้อบอกว่าอ๋อโครงการสุขขาดีมีความสุขยังไงคะเออแล้วโรงเรียนบ้านของกันแล้อะ่ะได้ทำโครงการไหมคะมีค่ะแล้วเราไปดูกันเลยไหมคะอุ้ยอยากดู 哈哈。不错，爸爸。爸爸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 